ประกาศแมตช์การแข่งขัน IDOL Face Off สองพันยี่สิบสาม การแข่งขันเล่าเรื่องวิทยาศาสตร์ให้ได้สนุกและได้สาระมากที่สุดภายใน สองร้อย วินาที โดยเน็ตไอดอลชื่อดังเพื่อชิงตำแหน่งแชมป์ วาย ที เอส เอ Face Off World Championship คู่ที่ หนึ่ง การแข่งขันระหว่าง KornKT แฟนพันธุ์แท้ระบบสุริยะจักรวาลจะพบกับแม็กอวิท TikToker สายวิทย์สุด art ซึ่งทั้งคู่จะงัดความครีเอทีฟออกมาเล่าเรื่องวิทย์ให้คุณได้ฟังและใครจะเป็นผู้ชนะ คู่ที่ สอง การแข่งขันระหว่างเต้จากเพจ The Principia จะพบกับ กิฟต์จากช่อง Ceemeagain ทั้งคู่มีรางวัลการันตีมากมาย แต่ใครจะเป็นผู้ชนะในแมตช์นี้ และคู่ที่ สาม คู่เอก Main Event พล SaySci creator สายวิทยาศาสตร์ จะพบกับเฟิร์น ฟอร์ฟัน creator สายการทดลองชื่อดัง ซึ่งทั้งคู่มีผู้ติดตามเป็นหลักล้านคน แต่ใครจะเป็นผู้ชนะและคว้าตำแหน่งแชมป์โลก Face Off ไปได้ และเราจะมาเจอกันในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมที่หอศิลป์กรุงเทพตอนบ่ายโมงกับงาน IDOL Face Off นะครับ